สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนะครับว่าประเทศ Khaenri'ah นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะทุกคนนะ ในช่วงหนึ่งนะครับทุกคนครับ มนุษยชาตินั้นอยู่ภายใต้การปกครองของเซเลเทียนะ โดยที่พวกเขานะครับจะต้องสื่อสารกับสวรรค์เนี่ยผ่านต้นอีมินซุนนะ โดยการจะต้องแบบมีนักปราชญ์นะครับใส่มงกุฎอีมินซุนแล้วเดินลงไปใน dungeon นะทุกคนนะส่วนลึกของ dungeon แล้วก็สอบถามนะครับพูดคุยกับสวรรค์ผ่านทางต้นอีมินซุนเท่านั้นนะซึ่งมนุษยชาตินะครับทุกคนครับจะเติบโตและก็มั่งคั่งนะทุกคนนะหลังจากได้รับพรของเซเรเทียนะแต่ว่านั่นก็จะเป็นวัฏจักรของมนุษย์นะครับเซเรเทียนั้นสร้างวัฏจักรมนุษย์ขึ้นมานะทุกคนนะโดยที่มนุษย์นั้นจะเติบโตและมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ได้รับพรของเซเรเทียนะครับก่อนจะถึงจุดจบพอถึงจุดจบนะโลกก็จะได้รับการฟื้นฟูและวัฏจักรใหม่ก็จะเริ่มต้นอีกครั้งนะครับและเมื่อนานมาแล้วนะครับมีอารยธรรมหนึ่งของมนุษย์นะได้รับพรจากภูมิปัญญานะครับ จึงได้เติบโตอย่างทะนงตัวและทะเยอทะยานมากนะเมืองนั้นก็มีชื่อว่า Sal Vindagnyr ครับทุกคนครับ Sal Vindagnyr นั้นก็คือเมืองที่อยู่บนภูเขาดากอนสปายนั่นเองในตอนนี้นะทุกคนนะแต่เมื่อก่อนนะครับภูเขาดากอนสปายนั้นเป็นภูเขาที่เขียวขจีนะทุกคนนะและอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนนะแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่มากนะทุกคนนะแล้วก็ เป็นเมืองที่มีอารยธรรมที่สูงสุดนะทุกคนนะในช่วงเวลานั้นเลยนะครับต่อมาเนี่ยก็มีเจ้าหญิงนะครับที่ถือกำเนิดอยู่ใต้ต้นอีมินซุนยักษ์ประจำเมืองนะเธอเกิดมาพร้อมกับสายเลือดของผู้เป็นแม่นะครับคือการได้เป็นเทพพยากรณ์นะทุกคนนะจะมองเห็นอนาคตได้ครับแล้ววันหนึ่งนะทุกคนนะเจ้าหญิงคนนี้นะครับก็ฝันเห็นดูรินครับทุกคนครับเลือดหลั่งอยู่บนภูเขาดากอนสปายนี่แหละนะทุกคนนะ ซึ่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับแต่ว่าความฝันนี้ทุกคนนะทำให้ผู้คนในเมืองนะครับกลัวการทำนายมากนะทุกคนนะว่าจุดจบของเมืองของเขามันจะมาถึงแล้วนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะถามสวรรค์ว่ายุคของพวกเขานั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าพวกเทวทูตก็ไม่ตอบคำถามพวกเขานะครับพวกเขาก็พยายามติดต่อผ่านต้นอีมินซุนแล้วใช่ไหมไม่ตอบครับไม่ตอบพวกนี้ก็เลยพยายามจะขึ้นไปหาบนสวรรค์เลยทีนี้ครับทุกคนครับนี่ก็เป็นที่มาของ ไอ้ wind gliding นะทุกคนนะหรือไอ้ปีกบินปีกร่อนเนี่ยนะครับคือมนุษย์พวกนี้เขาพยายามจะ มันภูเขามันสูงใช่ไหมมันอยู่ใกล้เซเลเทียใช่ไหมมันก็แบบพยายามจะสร้างอะไรที่มันบินได้แล้วขึ้นไปหาเซเลเทียข้างบนนะครับซึ่งการกระทำแบบนี้นี่ถือว่าเป็นการผิดกฎสวรรค์แห่งอย่างมากนะทุกคนนะวันหนึ่งครับเซเลเทียก็เลยมาจอดนะครับอยู่เหนือภูเขาวินเดนิลเนี่ยนะครับทุกคนครับแล้วก็ปล่อย Skyfrost Nail นะครับหรือว่าหมุดแห่งน้ำแข็งเนี่ยลงมาจากท้องฟ้านะทุกคนนะหมุดนั้นก็ทำให้เกิดพายุหิมะนะครับทุกคนครับแล้วมันก็ส่งผลถึงต้นอีมินซุนนะครับทำให้ต้นอีมินซุนนั้นเฉาตายนะครับกลายเป็น Frostbearing นะครับพอต้นอีมินซุนตายนะทุกคนนะทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองก็เริ่มแตกสลายนะครับเจ้าหญิงก็เลยมอบดาบให้ อิมูลักนะครับทุกคนครับออกตามหาคำตอบนะครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับพวกเขานะแต่อิมูลักนะครับก็กลับมาไม่ทันนะทุกคนนะเจ้าตัวสกายฟอสเดลนั้นแยกออกเป็น3ส่วนครับแล้วก็ทำให้เกิดกำแพงลมนะทุกคนนะแช่แข็งเมืองทั้งเมืองครับทำให้คนที่อยู่ในเมืองนั้นตายหมดนะทุกคนนะตายหมดไม่เหลือหลอเลยนะครับและประชาชนของเมืองวินาเนลเนี่ยก็สาปแช่งสวรรค์นะทุกคนนะคนที่เหลือรอดมาได้นะครับก็เลยมาตั้งประเทศใหม่นะครับซึ่งชื่อว่า Khaenri'ah นั่นเองนะครับเป็นประเทศที่ไม่มีพระเจ้านะทุกคนนะและตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านสวรรค์โดยตรงเลยนะครับส่วนอิมูลักนั้นก็กลายเป็นตระกูลนักรบนะทุกคนนะที่อยู่แถวๆกับมอนโดนี่แหละนะครับคู่กันกับพวก กุนฮิลนะทุกคนนะกับลอเรนซ์นะครับเป็น3ตระกูลนะครับที่ช่วยเวนตินะในการ ก่อกบฏนะครับซึ่งเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่แบบมีมาก่อน 2,000 ปีนะทุกคนนะมันอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงสงครามอาคอนนะครับและในช่วงนั้นเนี่ยคณะทูตจาก Khaenri'ah เองเนี่ยก็พยายามจะไปขโมยหนังสือนะครับ Before the Sun and Moon เนี่ยจากเอกโนมิยาด้วยนะโอ้ซึ่งเรื่องนี้นะครับทุกคนครับมันก็เป็นเรื่องที่แบบนานมากแล้วนะอยู่ในช่วงแบบต้นอาจจะต้นๆของสงครามเทพอสูรเลยนะครับทุกคนครับช่วงสงครามอาคอนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Khaenri'ah นั้นถูกสร้างมานะครับเป็นเมืองโบราณที่ถูกสร้างมานี่ในช่วงของสงครามอาคอนแล้วนะแล้วก็มีอยู่มายาวนานแล้วนะครับโดยเราอ้างอิงจากข้อมูลว่าเมื่อ 2,000 ปีก่อนเนี่ยยังมีคณะทูตจาก Khaenri'ah นะครับทุกคนครับที่เดินทางไปยังตัวของเอนคาโนมิยานะทุกคนนะเพื่อพยายามจะไปขโมยนะครับหนังสือBefore Sun and Moon นะครับจากเอนคาโนมิยาด้วยนะครับเป็นหนังสือต้องห้ามนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ